สวัสดีค่ะ สวัสดีเสรีไทยรถสวย สวัสดีแฟนเพจแฟนคลับ แฟนๆ YouTube ของน้องน้ำนะคะ วันนี้นะคะน้องน้ำจะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ นูนค่ะเยอะมากๆนะคะ รถเข้าใหม่ของเรานะคะ สุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวค่ะ ตามไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนนะคะ น่าเป็นเจ้าของน่าจะจองกันบ้างสำหรับเดือนนี้ แต่ที่แน่ๆนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้เด็ดแน่นอนค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องน้ำพามาอัปเดตสต็อกทั่วทั้งร้านกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่รถเก๋งเล็กเครื่องพันสองกันดีกว่านะคะ คันนี้เลย Mitsubishi Mirage นะคะ น้องน้ำเคยลงคลิปแบบเต็มๆคันไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อน สี่พัน ปลายๆไม่แค่ไม่เกิน ห้าพัน นะคะสำหรับคันนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากมิราจนะคะ เราก็ยังมีแอททราจด้วยนะคะ คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถัดมาเดี๋ยวไล่กันไปเรื่อยๆทีละคันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ พูดถึง Toyota Altis นะคะ มีเข้ามาหลายคันมากนะคะ ปี สิบหก สิบเจ็ด นะคะ สีเทาเขียวก็มี สีบรอนซ์เงินก็มี สีขาวก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นที่เหมือนคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ สีเทาเขียวนะคะ ราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะคะ หรือถ้าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ โฉมหน้าใหม่ไม่ได้เช้งแล้วนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่แบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือคันสีขาวนะคะ คันนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ในส่วนของ Toyota Altis นะคะ เครื่อง พันหกร้อย ตัว G ตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด โฉมหน้าใหม่ไม่ได้เช้งนะคะ เรียกว่ารถ เข้ามากันเยอะมากๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ สต็อกแน่นนะคะ พร้อมที่จะให้ลูกค้าจัดจองนะคะ มาในส่วนของ Toyota Vios เครื่อง พันห้าร้อย กันบ้างนะคะ Vios ก็เข้ามาแน่นเอียดเลยนะคะ สีดำนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ หน้าใหม่นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ล้อแม็กนะคะ ข้างหลังมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด ภายในก็จะเป็นเบาะสีดำนั่นเองนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ หรือใครอยากได้สีบรอนซ์เงินนะคะ เราก็มีมาให้นะคะ ปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ในส่วนของ Toyota Vios นะคะ หรือ Toyota Yaris Ativ นะคะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ราคา สี่แส เก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เรียกว่านะคะสต็อกนะคะแน่นๆเลยทีเดียวค่ะอ่ะ ในส่วนของรถเก๋งนะคะ ยังไม่หมดนะคะน้องพาไปชมรถเก๋งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่รถกระบะนะคะนี่ค่ะ วีออส นะคะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว J นั่นเองนะคะ แต่ว่าได้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ นี่จะถัดมาอีกคันหนึ่งนะคะ วีออส เหมือนกันนะคะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หน้าใหม่นะคะ ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่านี่ค่ะ Mitsubishi Attrage นะคะ ใครชอบสีขาวเครื่องพันสองนะคะ ปีใหม่เลยปี สองพันสิบเก้า น้องน้ำแนะนำคันนี้เลยนะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือนะคะแวบๆแวบๆนะคะ เมื่อกี้น้องน้ำเห็นในส่วนของ นิสสันอเมร่านะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ในส่วนของนิสสันอเมร่านะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องพันสองนะคะ หนึ่งจุดสอง E Sport Tech นะคะสำหรับอเมร่าคันนี้นะคะอ่ะ ไปต่อกันที่รถกระบะกันบ้างนะคะ วันนี้พาเดินทั่วร้านเลยนะคะ ชิลๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ จะจองเข้ามาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของรถเก๋งเล็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกในส่วนของโปรช่วยค่างวด แล้วก็ รถเก๋งเล็กนะคะ ลูกค้าสามารถ ได้รับสิทธิ์นะคะ ในส่วนของโปรช่วยค่างวดนะคะ และในส่วนของอัลติสขึ้นไปเลยนะคะ มีสิทธิพิเศษนะคะ เลือกเป็นโปรช่วยค่างวดก็ได้ หรือว่าเลือกเป็นส่วนลด ห้าพัน บาทก็ได้นะคะ เดือนนี้เรียกว่าสิทธิพิเศษแบบจุกๆเลยอะค่ะ ถัดมานะคะ รถกระบะนะคะ ตอนครึ่งนะคะ ตอนครึ่งเราก็มีเข้ามาทั้ง Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะคะ หรือว่า สี่ ประตูนะคะ สี่ ประตูก็มี สี่ ประตู ออโต้ โฟร์วิน สี่ ประตู ออโต้ Prerunner นะคะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์วิน ก็มีนะคะ หรือคันนี้นะคะ แคปโฟ นั่นเองนะคะ ตอนครึ่ง โฟร์วิน นะคะ ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าขารีบจะจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือคันนี้นะคะ สี่ ประตู ออโต้ Prerunner นะคะ ตัวสูงปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ คันนี้ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ไม่ใช่ หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ Prerunner นะคะ ตัวสูงนะคะ สีขาวเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากได้นะคะ วีโก้แชมป์นะคะ สี่ ประตูออโต้โฟวินนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา ห้าแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ ตัวฮิตสายเก่าของเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ รถครอบครัว Toyota Fortuner นะคะ รุ่นฮิตตลอดกาลนะคะ มาทุกเดือนก็ขายหมดสต็อกทุกเดือนนะคะ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันสิบหก ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปจนถึง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรียกว่ารถในสต็อกน้ำมีแบบจุกๆนะคะ ยังไม่หมดนะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ก็มีเข้ามานะคะ เติมเข้ามาแน่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ ก็มีเข้ามาให้ครบนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน แต่งเดิมๆมาเลย หรือว่าแต่ง วี ไอ พี ให้นะคะ ก็มีให้ครบนะคะ เอาไปทำป้ายเหลือง ก็ได้นะคะ เรามีในส่วนของ ไฟแนนซ์ รองรับ มีในส่วนของธนาคารนะคะ ไว้รองรับนะคะ ในส่วนของทุกๆแบงค์เลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ จะจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับส่วนลด ห้าพัน บาทนะคะ หรือว่าเลือกรับในส่วนของโปรช่วยค่างวดนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดต่างๆ หรืออยากเป็นเจ้าของนะคะ โทรมาที่น้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า นะคะ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์น้องน้ำมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ